เชือกตรงนี้ไม่หยุดแล้วนะครับเดินต่อเนื่องนะครับ
การไปที่ไหน
เดินค่ะ
ครับ
เดินนะคะ
ครับผม
รบกวนเดินให้หน่อย
ตรงนี้ขยับต่อเนื่องขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับเดินครับ
ตอนนี้นะคะ คนที่ snap ก็คือคนที่ไม่ได้บัตรคิวนะคะ ก็จะเข้าไปแถวกลางเพื่อจะเข้าไป snap ภาพ ส่วน
ออกได้เลยนะคะ ขออนุญาตเดินออกได้เลยนะคะ พี่คะ ถ้าพี่ยืนแช่หนูไม่ทำอะไรไม่ได้จริง
อย่าดันนะคะ อย่าดันนะคะ อย่าดัน
หนูขอไลฟ์อื่นให้หยุดหมดแล้วนะคะ ถ้ายืนแช่หนูทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ต้องออกทางนี้
ได้ยัง ได้มาได้มาเห็นไหม
ต้องออกเลยนะคะ ขออนุญาตออกเลยค่ะ
ขอโทษนะคะให้น้อง
ข้างหลังอย่าดันเข้ามานะคะ ขอความกรุณาข้างหลังอย่าดันเข้ามานะคะ
หนูขอให้คิวน้องได้ปะ ข้างหลังหนูขอให้คิวน้องหนึ่งคนนะคะ
ตรงนี้นะคะ
ขอให้น้องหนึ่งคนได้ไหมคะ
เข้ามานะคะ
ให้น้องก่อนนะ เข้าเลยค่ะให้น้องคนเดียวนะคะ
ให้น้องก่อนนะคะ
พี่ทิมมองกล้องหน่อย
เยอะครับ
มาเลยค่ะเปิดกล้องมาได้เลยค่ะ อันนี้คุณพ่อขอเปิดกล้องเลย ขออนุญาตนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองค่ะ
ฝั่งนี้ไม่
คุณพี่คะขออนุญาตนะคะ
รบกวนออกนะคะ คุณพี่คะรบกวนออกให้หน่อยนะคะ หนูไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้ตรงนี้เดินไม่ได้นะคะรบกวนเดินออกเลยค่ะ เดินออกเลยค่ะคุณพ่อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ที่ด้านในจ๋าถ้าคนไหนถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ สามารถ
ถ้าไหนถ่ายรูปเสร็จแล้วขออนุญาตวนเดินออกได้เลยนะคะ
หน่อยนะคะให้น้องหน่อยนะคะน้อง
เสร็จแล้วเดินออกได้เลยนะคะเราจะถ่ายรูปกับเพื่อนนะ
ได้ใช่ไหม ขอขยับตรงนี้เดินเลยนะคะรบกวนเดินเลยค่ะ เดินเลยนะคะ รบกวนเดินเลยค่ะรบกวนเดินเลยนะคะ ไม่งั้นหนูจะ เดินเลยค่ะรบกวนตรงนี้เดินเลยนะคะ เดินเลยนะคะ ถ้าสแนปแล้วออกเลยนะคะ
ด้านในจ๋า
เดินวนได้เลยนะคะขออนุญาตเดินวนไม่ได้
คนไหน snap เสร็จแล้วนะครับผม
ค่ะไม่ได้ค่ะ
วิ่งออกมาหน่อย
ไม่ได้นะคะ
ระวังนะคะอย่าเปลี่ยนแถวเข้ามา
แถวนี้สแนปเองถ้ามีเบียดขึ้นมาจะปิดแถวนี้ทันทีนะคะถ้าตอนนี้มีการเบียดตรงนี้เข้ามาจะขออนุญาตปิดแถวสแนปนะคะ แล้วจะไม่ทำแถวสแนปแล้วนะคะสแนปแล้วออกเลยนะคะ
snap เสร็จแล้วออกนะครับผมคนด้านหลังยังรออีกเยอะนะครับผม snap แล้วเดินเลย
ไม่ยืนแช่นะคะ ถ้าใครยืนแช่ ไม่ให้ยืนแช่นะคะ ไม่ยืนแช่ไม่ถ่ายติดคนที่มาขอลายเซ็นนะคะ แถวนี้ไวๆได้เลยนะคะ snap ได้เลยค่ะ ไม่มีคิวนะคะ snap ได้เลยค่ะ
เร็วๆสิจะได้ถ่ายให้
ต่อเนื่องเลยนะครับ
คนที่ไม่ได้มีคิว
คนไหนจะถ่ายคุณพิธานะครับพี่ต้องออกมาไม่ยืนนอกในพวกคนอื่นนะครับพี่เข้ามานะออกมานะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าเบียดจะขออนุญาตปิดแถวนี้แล้วด้วยเพราะว่าเริ่มไม่น่ารักแล้วแถวเนี้ย แถวตรงกลางเริ่มไม่น่ารักแล้วเริ่มดังแล้ว
หันมาหน่อย
ด้วยนะคะตอนนี้
เดินเลยจ้ะหลังเชือกเดินเลยครับ เจ้าหน้าที่เดินเลยครับ
ขออนุญาตอย่าเบียดเข้ามานะคะ
พี่จ๋าเสร็จแล้วนะครับออกได้นะครับผมคนด้านหลังอีกนานนะพี่เยอะนะครับ
ตอนนี้นะคะ คนอยู่เยอะมากนะคะ ทุกคนก็ไม่อนุญาตนะคะ เดี๋ยวเอาของไปฝากน้องเขาไว้ดีกว่า
นะครับไปในพื้นที่ตรงที่เขาจัดให้นะครับ
ตรงนี้ก็ห้ามยืนนะครับ
อันนี้ฝากให้พี่พิมพ์ ตอนนี้นะคะ แถวก็เยอะนะคะพี่ทิมก็ยังเซ็นอยู่ อาจจะไปยืนแค่ตรงนั้นไม่ได้เพราะประชาชนค่อย ๆ เดินเข้ามาเนาะพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดเราต้องถอยออกมานะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ได้นิดนึงค่ะ ทางนี้ก็ไปห้องน้ำปิดห้องน้ำเปิดห้องน้ำรอด้านหลังค่ะ
ไม่ยืนขวางประตูหน้าห้องน้ำนะครับเดินเลยนะครับ
คือเสียงที่เข้าเนี่ยคือมีแต่เสียงของเจ้าหน้าที่
นะครับผมขอบคุณครับ
ดูก็ออกนะครับหลังเชือกตรงนี้ไม่หยุดแล้วนะครับเดินต่อเนื่องนะครับ
เดินค่ะ รบกวนเดิน
ตรงนี้
ขยับต่อเนื่องขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เดินครับ
ตอนนี้นะคะ คนที่ snap ก็คือคนที่ไม่ได้บัตรคิวนะคะ ก็จะเข้าไปแถวกลางเพื่อจะเข้าไป snap ภาพ ส่วนคนที่ได้บัตรคิวก็จะเข้ามาจากสวนจากประตู 5 เพื่อแล้วก็ออกทางด้านหน้านะคะ อันนี้คือคนที่จะสวนเข้าไป snap ภาพกับพี่ทิมนะคะ